สวัสดีนักเรียนเกรด 6ทุกคนนะคะ พบกับ teacher น้ำฝนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาต่อคลิปที่ 4 กันนะคะ คลิปนี้นะคะคุณครูจะทบทวนนะคะ ทบทวนการหาตัวประกอบนะคะ ตัวประกอบยกตัวอย่างอันเดิมเลย ตัวประกอบของ 6 นะคะ ตัวประกอบก็คือ จำนวนที่หารจำนวนนั้นลงตัวนะคะคุณครูหยิบ 6 มานะคะ 6 นะคะ หารด้วยตัวไหนลงตัว ตัวนั้นจะเป็นตัวประกอบของ 6 นะคะ ก็คือ 6 หารด้วย 1 เท่ากับ 6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3 หารด้วย 3 เท่ากับ 2 หารด้วย 4 ได้1เศษ2หารด้วย6หารด้วย 5 นะคะ 6 หารด้วย 5 ได้1เศษ1หารด้วย 6 เท่ากับ 1 ดังนั้น 6 มีตัวประกอบคือ อะไรบ้างคะ 1 2 3 และ 6 นะคะ คือตัวมันเอง ดังนั้นนะคะ 6 มีตัวประกอบทั้งหมด4ตัวนะคะ แล้วในนี้มีตัวไหนที่เป็นจำนวนเฉพาะบ้าง ใน4ตัวนี้ 1 2 3 และ 6 มีตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะคะ ก็คือมี 2 และ 3 นะคะ เป็นตัวประกอบเฉพาะ แต่ 6 มีตัวประกอบทั้งหมด 4 ตัวนะคะ มี 1 2 3 และ 6 แต่ตัวที่เป็นตัวประกอบเฉพาะมี 2 ตัวก็คือ 2 และ 3เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ ข้อหนึ่งเนาะ12นะคะครูยกมา 12 ตัวประกอบของ 12 มีอะไรบ้าง นะคะครูยกมาเลยหาร แต่นักเรียนไม่จำเป็นต้องแสดงวิธีทำเหมือนครูหมดทั้ง 12 ข้ออย่างนี้นะคะคุณครูยกให้เราเห็นภาพเฉยๆนะคะ บางทีเราถ้าเราแม่นในสูตรคูณค่ะอันนี้เราไม่ต้องเขียนออกมาเลยก็ได้เรานั่งท่องไปเอง ตัวไหนที่หาร 12 ลงตัวบ้างแน่นอนมี 1 หารจำนวนนับทุกจำนวนลงตัวแน่นอนและตัวมันเองด้วยนะคะ12 หารด้วย 1 ลงตัว 12 หารด้วย 2 ลงตัว 12 หารด้วย 3 ลงตัว 12 หารด้วย 4 ลงตัว 12 หารด้วย 5 ไม่ลงตัวได้2เศษ4นะคะ แต่ครูจะเขียนเป็น 2.4 นะคะ แล้วก็ 12 หารด้วย 6 ลงตัว หารด้วย 7 ไม่ลง 8 ไม่ลง 9 ไม่ลง 10 ไม่ลง 11 ไม่ลง 12 ลง แสดงว่า 12 มีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวคะ คุณครูขอนับก่อน 1 2 3 4 5 และ 6 มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ตัวประกอบของ 12 มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ คุณครูก็จะเอาคำตอบตรงนี้มากรอกใส่ช่องนี้เลย 2 1 2 3 4 6 และ 12 นะคะคุณครูขอถามเพิ่มหน่อยว่า จำนวนไหนบ้างตัวประกอบตัวไหนบ้างที่เป็นตัวประกอบเฉพาะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊งดึงเฉลยมี2ตัวค่ะก็คือ2และ3นะคะที่เป็นตัวประกอบเฉพาะของ12นะคะ โอเคสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วคุณครูแถมใบงานนะคะให้นะคะ มีทั้งหมด5ข้อนะคะ ข้อนี้คุณครูเฉลยให้แล้วมี 5 ข้อนะคะ ฝากให้นักเรียนไปทำใบงานให้เสร็จนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะสวมแมสตลอดเวลานะคะ ที่ออกจากบ้านล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เวลาเราจับสิ่งของข้างนอกบ้านนะคะ ถ้าเราไปในที่สาธารณะ แล้วก็ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร รับประทานอาหารที่ปรุงสุกนะคะ แล้วก็ เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียน ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็มาเจอกันในวันเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย